นี่เห็ดโคนมันขี้เหงาคนนี้อะไร สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาพบกับสาวภูไทอีกแล้วพี่น้องนะคะ กับคลิปพาเดินเที่ยวในสวนยางนะคะ หาเห็ดพี่น้อง แต่บ่ทันได้เห็ดซักดอกพี่น้องเอ้ย ฝนกันทำทาป่วยลงมาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ยายเตยอยู่ในป่ายางนะคะสวนอาซีกของอ่าพี่แดงนะคะ ที่แกขึ้นมากรีดใหม่ตอนที่ยายเตยออกคลิปไปแล้วนะพี่น้องเนาะ นี่นะขี้ยางเพิ่นก็จะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ยายเตยมาหยังวะติ มาหยังสวนหมูวะติ ยายเตยสิบอกนะคะน้องมาหาเห็ดพี่น้อง ว่าแม่นเห็ดโคนออกพี่น้อง โอ้ขี้ยางโดนลาดพี่น้องนะ ชาวสวนยางพาราเราเสียใจที่สุดก็ตอนฝนลาดยางนี่แหละ พากันหาเห็ดนะคะ <laughs> คือไม่มีอะไรจะทำฝนมันตกอะพี่น้อง
ไม่รัดมัดไปแล้วหรือตรงนั้น
ฮะ
ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ ฝนตกเดินหาเห็ดนะคะเผื่อโผล่เมื่อกี้ได้แล้วสามดอกนะคะเป็นเห็ดโคนนี่ยังบ่ฮู้พี่น้อง แบบดอกนี้ใหญ่อะพี่น้องดอกนี้ใหญ่ เกิดบ่เป็นหมู่พี่น้องเกิดสองสามดอกพี่น้อง
เดี๋ยวดูนะก็เล็ก
กินแบบเวลาเขาเอาไปแกงเนี่ยมันเหนียวเหนียวนะไม่รู้ว่าชื่อเห็ดมันเห็ดอะไรไม่รู้โคนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยให้ดูนะคะ ภาพ อ่าท้ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะอย่างก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเพิ่งเปิดกรีดแล้วนะคะเนาะ แล้วก็ข้างลุ่มนี่พี่น้อง มันมาฝนมันลาดนะคะเนาะ หน้ายางเขาก็จะเปิดกรีดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว ได้เยอะอยู่เด้นะ นี่ขี้ยางก็ได้เยอะอยู่นะคะ อืม ไม่โดนลาดสักต้นหนึ่ง โดนแค่ผิวๆมันนะเนาะพี่น้อง บรรยากาศยางบ่ได้กรีดพี่น้องเข้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะวันนี้ยายเต๋พาเที่ยวนะคะไหลดอยนะคะสวนยางชีกของพี่แดงกรีดนะคะ ยุงก็กัดเลยพี่น้องเอ้ย มาหาเห็ดเนาะ จะได้เจอเห็ดไหมเนาะมาลุ้นกับยายเตยนะพี่น้องเนาะ ฮะ หาเห็ดคน
นี่วันนั้นมาไปหมดไปแล้ว
ไหน
มันเลยแล้วกันลั่งนั่นนั่นนี่นี่นี่
แม่น
นี่เขาเออรถคงเอาแค่นี้
นี่ เปิดหมดเลยใช่ไหม
รถไม่หมดสีอย่างเป็นเล็กๆไม่เปิดทีนั่นเป็นเด็กๆรถตั้งอย่างนี้
อืม นี่
ตั้งตั้งตั้งแต่เอนะ
พี่แดงแกเอาลวดมาตั้งไว้แล้วนะคะแกเตรียมตัวที่จะเอาใส่ต่อนะคะเพราะว่ายังไม่ใส่ไม่หมด
อืมได้นี่จะได้ห้าเช้าเต็มนะ
อืม ฝนลาดหมด เห็ดก็ไม่มีสักดอกพี่น้องเออหูหนูก็ไม่มี ไม่เห็นเลยสิไง
มึงเลยตัดถึงนู้นเลยเดามึงเลยนะรู้ว่ากู
เก่งนะ
คนคนเจาะเดามึงเลยแต่น้องจริง
โอ้เก่งจริงอะลงมาถึงนู่นเลยหนุ่ยไม่ใช่รถนี่
อืมสีแต่ชวนมึงเลยแบกครอบครัวเอ็นจมมัด
หนุ่ยต้องทำเรื่อยๆโอ้ยอมยอมยอม
ยอมมาเพราะว่าไม่เคยไม่ยอมชี้มาแค่บ้านนะเขาอิจฉาไปเอ๊ะ
ยอม
อาตมาชี้ ตั้งน้ำเงินมาเดา กูไม่เกิดไม่แม่กูไม่เบื่อพี่เลย
โอ้ยังลงไปเลยเนาะแดงเนาะลุบๆเนาะ ยังลงไปเลยเนาะ
รีบรีบ รีบต่อทักมั้ย
ทางนี้ยายเตยยังไม่เคยลงมาเลยนะคะพี่น้องโอ้ขอโทษขออภัยนะพี่น้องตกหลุม เนี่ยพี่น้องยายเตยยังไม่เคยลงมาเลยนะคะซีกนี้นะ พี่แดงแต่พี่แดงแกกรีดคนเดียวเด้อพี่น้อง ไม่มีคู่นะคะ กรีดคนเดียว หลายต้นอยู่เด้ป้าแดง
ถามเลยได้มึงวะ
ไม่ดูดิ
นี่ได้กัน ตัด
ต้นก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ดูต้นยางเราใหญ่ไม่ใหญ่ นี่สไตล์ของพี่แดงแกเปิดกรีดนะคะเปิดเองนะคะ นี่ นี่นะคะการเปิดยางเนาะพี่น้องในลายเดียวกันหมดเลยพี่น้องทางเดียวกันหมด แค่เราวัดแค่สายตานะคะเราไม่ได้วัดกับ อ่า ตลับเมตรหรือเชือกวัดของเราเนาะ วัดกับสายตาเอานะพี่น้องเนาะ ต้นน้อยเขาก็วัดต่ำต้นสูงเขาก็วัดสูงพี่น้องเบิกสูง
นี่มึงทำได้มากกว่าเดียวนี่
โอ้มาได้มาได้ก็
จริง
นู่นนู่นลวดลวดลวดเรียบเสร็จแล้ว
เด้ท้ากับ นี่
มาได้ไหม
คนนี้นี่อันหมดสิทธิ์ขอพี่พี่เพื่อคนเดียวคนเจาะคนเดียว
โถตายแหละ
แค่บ้านนู่น
เดินคนเดียวโถเนี่ยก็
ไม่โต นี่มันเจออีกแล้วแต่ชวน
ยังบ่เห็นเห็ดจากดอกพี่น้อง โอ้ยอย่างกะสะอ่อนต้นใหญ่แฮง โอ้ยตายตายอย่างต้นใหญ่คักพี่น้อง โอ้ยลงมาข้างล่างแห้งใหญ่คัก อุ้ยแดง แต่ย่างต้นใหญ่กว่านี้นะ
ไม่รู้
เฮ้ย
โอ้ผมรู้
เบิ่งพี่น้อง โอ้ยสุดยอดอย่างนะพี่น้องเนาะ ยังลงไปอีกทางผู้พี่น้องพุ่นนะ อู้น้องผู้ ลิฟลงมาผุนทางของยายเตยทางหุ่นยายเตยบ่ทันได้เปิดกรีดนะคะ อันเด้อ โอ้พี่น้อง พักพักติ้วพี่น้อง เดี๋ยวเราเดินลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวข้ามไปขึ้นดอยนู้น ป่ายางนู้นนะคะ พาพี่น้องปะ ไปปะยายแดงพี่น้อง ไม่มีไหมมาตา อันนี้ก็อีกซีกหนึ่งนะคะพี่น้องนะคะ อีกซีกหนึ่งของอ่า ที่พื้นที่ที่กรีดกันนะคะ อีก อ่ายายเตยเดินขึ้นทางโน้นนะคะเดี๋ยวกลับมาลงทางนี้นะคะ เมื่อวานเมื่อวานนะคะขณะนี้ค่ะอันนี้มันเป็นอีกวันหนึ่งนะคะยายเตยมาทำให้มันจบคลิปนะคะ เพราะเมื่อวานนี้ฝนมันตกนะคะ ไม่ได้ถ่ายอ่าเรื่องของการเก็บเห็ดให้ดูนะคะเพราะฝนตกมาอย่างแรงเลยนะคะยายเตยก็เลยมาขอจบคลิปอ่าตอนเช้านะคะ แบบกับบรรยากาศฝนตก อยู่เลยนะคะ ฝนตกไม่หยุดไม่หย่อนโน่นกลางทุ่งนานะคะ มองเห็นริบๆไหมคะ ตรงกลางมือเตยชี้ไปไกลๆว่าพี่น้องน้ำท่วมนะคะเนาะน้ำกำลังนองนะคะ สุดท้ายนี่นะคะยายเตยกับพาพี่น้องมาอ่าจบคลิปกับบรรยากาศข้างอ่าป่ายางนะพี่น้องเนาะ อ่าการอ่าโดนฝนลาดกับขี้ยางนะคะ เดินเก็บเห็ดแล้วกับอ่ามันมันบ่พอนะพี่น้องได้สามสี่ดอกหั่นล่ะพี่น้องก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะฟ้าวฝนตกพี่น้องเอ้ย ไอ้เตยก็มาขอจบคลิปเดี๋ยวสิบอกว่าไปบ่ลามาบ่ไหวนะพี่น้องเนาะ ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดถูกใจนะคะ การเป็นอยู่การกินกันอยู่การกรีดยางรับจ้างของยายเตยนะคะเนาะอ่าการแจกเทคนิคนะคะว่าว่าเรื่องหยังกระดำนะพี่น้องที่นำเสนอให้พี่น้องชมกันนะคะเนาะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พ้อกันใหม่นะพี่น้องอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องนะคะ เพื่ออ่าเป็นกำลังใจให้ยายเตยนะคะ กดติดตามให้หลายๆนะคะเนาะอ่ายายเตยขอตัวลาไปก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องกับบรรยากาศในสวนยางหม่องเก่าอีกนะพี่น้องเนาะสวัสดีเด้อค่ะพี่น้องบ๊ายบาย